สวัสดีค่ะ Pop Channel นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนค่ะมาดูบอนสีกันนะคะ แล้วก็พร้อมบอกเคล็ดลับนะคะ ในการเลี้ยงบอนสียังไงให้ใบใหญ่นะคะ งามกัดสีสวยด้วยนะคะทุกคน ดูอย่างอันนี้นะคะ สาวน้อยปะแป้งบอนบ้านๆธรรมดาธรรมดาของเรานะคะ ใบนี่แบบใหญ่มากนะคะ นี่ การแตกกอก็ดีนะคะ ออกหน่อแตกกอเยอะมากเลยค่ะ อันนี้คือบอนสีไก่สุพรรณนะคะ นี่ มีหน่อ มีหน่อแล้วนะคะ นี่ นี่เลยนะคะ เป็นบอนสีบ้านๆนะคะ แต่ว่าความสวยนั้นไม่บ้านเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ที่เราผสมแล้วเราเพาะเขาขึ้นมานะคะ ตัวนี้ยังไม่ทราบชื่อนะคะ นี่ ลวดลายของเขาก็สวยแปลกตานะคะ นี่เลยนะคะ เงาะถอดลูกนะคะ นี่สวยมากเลย ใบใหญ่มากนะคะ ใบนี่แบบมันวาวมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับนะคะ ในการเลี้ยงบอนสีให้ใบใหญ่สวยมันวาว แล้วก็กัดสีสวยแตกกอเยอะกันค่ะ เคล็ดลับของป๊อปนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็แค่เรามีนี่เลย ขี้เถ้าถ่านนะคะ ขี้เถ้าถ่านจากเตาถ่านของเรานี่แหละค่ะ หรือจะเป็นกองที่เราเผาพวกเศษใบไม้ก็ได้นะคะ เก็บใส่ถุงเอาไว้นะคะ อย่าไปทิ้งนะคะ ตัวนี้มีประโยชน์มาก เขาจะมีความเป็นด่างนะคะ แล้วก็มีพวกโพแทสเซียมอยู่ด้วยนะคะ ทุกคนจะเป็นสารอาหารในการที่ทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ ถ้าเป็นไม้ดอกนี่ก็คือเขาก็จะออกดอกนะคะ สวยนะคะ มีสีสันที่สวยกัดสีสวยมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาใส่บอนสีใช่ไหม บอนสีก็จะใบใหญ่แล้วก็กัดสีสวยงามนะคะ แตกหน่อออกมาเยอะแบบของป๊อปเลยนะคะ ป๊อปก็จะใส่ตัวนี้ค่ะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ใส่ครั้งละประมาณหนึ่งช้อนนะคะ นี่ หนึ่งช้อนแบบนี้นะคะ โรยรอบๆโคนกระถางค่ะ เนี่ยค่ะ โรยไปแบบนี้เลย แล้วในตัวขี้เถ้าถ่านนะคะ เขายังมีสารนะคะในการช่วยไล่มดหนอนแมลงต่างๆด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเรานำมาโรยตรงที่มีมดนะคะ มีรังของมดเนี่ย มดก็จะหนีนะคะทุกคน ประโยชน์เยอะมากๆเลย อย่าไปทิ้งนะคะ เก็บไว้นะคะ ผักกินใบอย่างเคลนี่เราก็สามารถโรยได้เหมือนกันนะคะ นี่ โรยไปแบบนี้เลย พอเราโรยเสร็จเราก็จะต้องรดน้ำตามด้วยนะคะ บอนสีไก่สุพรรณของเรานะคะ ป๊อปก็โรย ป๊อปจะมาโรยแบบนี้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ใช้สลับกับ ผงชูรสนะคะ แล้วก็มะนาวเนาะที่ว่าเขาชอบนะคะทุกคน แล้วก็ปุ๋ยฮอร์โมนต่างๆที่เรามีค่ะ บอนสีไก่สุพรรณนี่ก็แบบใบไม่แบบใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ป่าที่ที่เราสั่งหัวมาค่ะ ค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับเคล็ดลับค่ะ เป็นเคล็ดลับแบบง่ายๆนะคะ ใช้ของที่เรามีอยู่ในบ้านในครัวของเรานะคะ เราจะเอาขี้เถ้าไปทิ้งก็เสียดายนะคะ เพราะว่าขี้เถ้าเนี่ยประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ ในการมาบำรุงต้นไม้นะคะ ป๊อปเนี่ยจะเก็บไว้เลยนะคะ เพราะว่าเราทดลองโรยไปแล้วเนี่ย ต้นไม้ของเรางามมากนะคะ โดยเฉพาะบอนสีจะเห็นได้ว่าใบใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่เลย ให้มาดูช้างเผือกใบบัวของเรานะคะ ช้างเผือกใบบัวของเรา ใบก็แบบว่าใหญ่มากๆเลยค่ะ แตกหน่อเยอะมากค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเริ่มมีหน่อ ขึ้นมาแบบ นี้แล้วนะคะ นี่ นี่ก็เป็นหน่อใหม่เขานะคะ นี่ก็ นี่ก็เป็นเนี่ย นี่ค่ะนี่ก็เป็นหน่อนะคะ ที่ออกมาเนาะ นี่เลยค่ะ บอนสีบ้านป๊อปนะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นที่สั่งหัวมานะคะ เขาชื่อผีเสื้อป่านะคะ เนี่ยค่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ไก่ตัวงามค่ะ ไก่ตัวงามก็เริ่มฟื้นแล้วนะคะ เพราะว่าเราเพิ่ง เราเพิ่งมีนะคะ เพิ่งเอามาปลูกเนาะ เขาเริ่มถอดยอดใหม่แล้วนี่นะคะ ถอดยอดใหม่ นี่เลย นางเสือดาวนะคะ นี่ วัวแดง นี่ก็วัวแดงนะคะ ปีกกินรีนะคะทุกคน สวยนะคะ นี่ ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เคล็ดลับง่ายๆค่ะ แค่เราใช้ขี้เถ้าถ่านนะคะ โรยลงไปอาทิตย์ละหนึ่งช้อนนะคะ รอบๆ รอบๆกระถางนะคะ รอบๆโคนต้นบอนสีของเรานะคะ ก็จะช่วยทำให้บอนสีของเราเนี่ย กัดสีสวยนะคะ เจริญเติบโตรวดเร็ว แตกหน่อแตกกอเยอะแบบนี้เลยนะคะ นี่ หงหยกก็แบบใบใหญ่มากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ